สวัสดีครับ จะเจอกับผมอีกแล้วเนาะครับเนาะ กับช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง เป็นหยังคือเจอแต่กรงเป่าเนาะครับเนาะพี่น้อง คือผม ขัดนกครับผม ขัดนกผมเอานกตัว นี่ครับพี่น้อง เจ้าติดตาข่ายครับผม ติดตาข่ายที่ผมถ่าย ตอนนั้นเนาะครับเนาะที่ผมช้ำนกไม้ครับ ลายหมึกงามอยู่เด้ครับพี่น้อง แต่ว่า นะครับเนาะ แต่ว่าหยังนะครับเนาะ บ่ผ่าน นะครับ คือบ่ผ่านสำหรับผมนะที่นี่ก็คือว่า นะครับ บ่ผ่านสำหรับผมก็คือว่า เสียง ครับพี่น้อง ด้านเสียงบ่ผ่านครับ แล้วก็ ขันบ่อยครับพี่น้อง นะครับขันบ่อยเนาะครับเนาะ ชำเบิงกับประมาณเดือนนิดๆเกือบจะ2 เดือนเนาะครับเนาะ พี่น้องที่ผมถ่าย อัปเดตตอนผมได้นกใหม่มาระหว่างนกภูเขากับนกแถวบ้าน นะครับ บ่ผ่านครับด้านเสียงบ่ผ่านนะพี่น้องเนาะ เสียงน้อยครับผม เสียงน้อยแต่ว่าขัน ล่อเรือนะครับผม ขันล่อเรือดี นะครับออกตะดัดดินดีแต่ว่าขัน สำหรับผมบ่ผ่านครับพี่น้อง แข็งใหญ่ ลายข้อเลี่ยง นะครับ ได้ยินเสียงเรียกบ่ได้ยินครับแต่ว่าคู่แล้วครับพี่น้อง อ้วนหนาตุ๊บเลยครับผมโอ้ยอ้วนครับ กินเฮียดี นะครับ ก็ จะขึ้นสู่ธรรมชาติแล้วครับพี่น้องที่นี่ นะครับแต่ว่าผมสิบ่ปล่อยอยู่นี่ครับผมพี่น้อง ผมสิเอาไปปล่อยแถวหน้าโรงงานครับ ไปปล่อยแถวหน้าโรงงานผมเนาะครับเนาะ เพื่อให้มันสืบพันธุ์ต่อไปเนาะครับพี่น้อง ไปเป็นนกสายเมืองครับ ถ้าปล่อยอยู่นี่ นะครับเนาะ หลังบ้านผมนี่ เพิ่นมี นั่นครับผม มี ตะข่ายเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าแฮงบ่ได้ครับ คือย้านเดี๋ยวก็มาติดอีกนะครับเนาะ เดี๋ยวก็มาติดอีก เดี๋ยวสิให้ไป เป็นนกในเมือง นะครับ ครับกรงผมล้างไว้แล้วครับพี่น้อง ล้างกรงล้างหยังไว้แล้วแหละ เดี๋ยวไปน้ำครับผมสิใส่กรงดักหนูไป ครับ แล้วก็ไปปล่อยหนาโรงงานอ้วนตุ๊บเลยครับพี่น้องอ้วนตุ๊บเลยหนาตุ๊บเลย ครับ เบิ่งไล่ข้อครับผม นะครับนกบ่ผ่านก็บ่ได้เป็นผู้แพ้เสมอไปนะครับเนาะ บ่ได้เป็นผู้แพ้เสมอไปสำหรับผมเนาะครับเนาะ บ่ผ่านก็คือ ต้องขึ้นสู่ธรรมชาตินะครับ ต้องขึ้นสู่ธรรมชาติ แล้วก็ให้ไปสืบพันธุ์ใหม่ไปฟอร์มใหม่นะครับนกบ่ทันได้แก่ปานใดดอกครับพี่น้อง นกบ่ทันได้อายุหลายเท่าใดดอก เอาครับ ประมาณนี้กุกเดียวเสียงเล็ก นะครับคู่ว่ามีหยังครับผม ธรรมดา นะครับเสียงเรียกบ่ทันได้ยิน นะครับเสียงเรียกบ่ทันได้ยินบ่ทันได้ฟังเลยครับเสียงเรียกบ่ทันได้ยินจักเที่ยเลย แต่ว่าคู่สู่นกแล้วครับ นกปากน้อยๆนะครับปากน้อยๆบางๆขันเร็วอยู่ครับแต่ว่าขัน บ่ได้ขันบ่อยปานใดนะครับเนาะพี่น้องนกไม้ คือว่าแหละ นะครับสำหรับผมแล้ว ถ้าบ่ผ่านนี่ผมก็จะปล่อยนะครับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไป ผู้แพ้ กับผู้ล่าผู้ล่ากับผู้แพ้ผู้แพ้บ่เป็น ผู้ที่ถูกทำลายผู้ที่ถูกฆ่าเสมอไปนะครับเนาะ สำหรับผมต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เพื่ออนุรักษ์ไว้ นะครับอนุรักษ์ไว้นำ ให้เขาไปสืบพันธุ์ใหม่ นะครับ อ้วนแห้งครับพี่น้องอ้วนแห้งกินเหี้ยดีครับนกตัวนี้ อ้วนหนาตุ๊บเลยครับ นะครับ แข็งใหญ่ๆหรอกครับแข็งใหญ่ครับพี่น้องแข็งใหญ่ๆครับผม แข็งบักใหญ่เลยครับ อายุบ่ทันได้หลาย พอดีแหละครับเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติให้เขาสืบพันธุ์ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับ ผมก็สิใส่กรงดักหนูไปนำ เราค่อยไปเจอกันอยู่หน้าโรงงานนะครับพี่น้องเนาะ ไปปล่อยนกนำกันมื้อนี้ นะครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินำกันเด้อครับหาไหมครับผม ตัวใดบ่ผ่านก็ประมาณนี้แหละสำหรับผมเนาะครับ ถ้าโตผ่านก็จังค่อยเลี้ยงจังค่อยนั่นไป เนาะพี่น้อง เอาครับผมเดี๋ยวไปปล่อยนำกันพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เจ้าคาล่มของผมเนาะครับเนาะ จากมื้อนั้นจนมื้อนี้เนาะครับเนาะ จากมื้อนั้นจนมื้อนี้ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ ไล่ขึ้นเต็มโต จัดขนเป็น ระเบียบ นะครับเนาะ นกสิชนเดือนไปครับ ประมาณนี้ครับผมประมาณเดือน นะครับเนาะ ผ่านแล้วครับพี่น้อง เจ้าคาล่มผม เฉลยเจ้ากาที่ต่อได้ใหม่ๆแล้วผมมา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงยามมื้อเช้าที่มันกินอาหารเนาะครับเนาะ นี่ครับ ทรงเนี่ยพี่น้อง ตามพี่น้องเบิ้งล่ะครับว่าสิเป็นยังไงนะครับเนาะ เจ้าคารม เพราะได้มีชื่อครับ ถ้าพี่น้องท่านใดอยาก มีส่วนร่วมในการตั้งชื่อเนาะครับเนาะ จัดมาได้ครับ พิจารณาเบิ้งน้ำกันพี่น้องนกไม้ครับผม นี่แหละนกไม้ นกไม้ครับพี่น้อง แต่ทรงเนี่ยได้เลยแหละ ขันแล้วเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวสิเอาคลิป ให้เบิ้งครับ ได้ยินแต่เสียงขันเสียงเรียก บ่ได้เต็มปานใดพี่น้องแต่ว่าขันคู่เดียวแล้วครับได้ยินคู่เดียวสองเทียสามเทียแล้วครับ แต่ว่าผมขันอัพบ่ทันนะครับเนาะ อัพวิดีโอบ่ทัน ได้ยินแต่เสียง คู่ มิ่นนี่หนุนอยู่คำหนึ่งนี่แหละครับ ผ่านแล้วครับที่เนี่ย ผ่านแล้วก็ ทายพยาธิ นะครับเนาะพี่น้อง ทายพยาธิ ทายพยาธิให้ นะครับทายพยาธิให้ก็ช้ำยาวๆล่ะครับพี่น้องที่เนี่ย ตัวนี้ก็ผ่านครับได้เล่นแน่นอนล่ะครับ พี่น้องเอ้ยนกตัวนี้ ได้เล่นแท้แน่นอนครับผม เอาครับพี่น้องเดี๋ยวไปชมไว้คลิปผมอัดไว้เป็นช่วงบางช่วงบางตอนนะครับเนาะ อัดไว้บางช่วงบางตอนของไอ้ เจ้านี่แหละเฉลยเจ้ากาที่ว่านกขล่มนี่แหละครับไปต่อมาได้กับน้านายครับ ตอนนี้ว่าเป็นยังไงนะครับเนาะเสียง เสียงที่ออกไปกลางครับพี่น้องแต่ว่าเสียงขันบ่ทันได้เต็ม ยังกากากลัวๆอยู่แต่ว่าใจนี่ได้แล้วครับ ใจนี่ได้แล้วบ่คือจังนกไอ้ ตัวมันติดตาข่ายเนาะครับเนาะตัวติดตาข่ายตัวนี้ ผ่านครับ ผ่านแล้วครับผม ผ่านแล้วครับผมประมาณจัก 70% ให้แล้วครับ คำว่าผ่านของผมแต่ว่าคัน ต้องให้มันชนขวบต้องเลี้ยงไปอีกนะครับพี่น้องเนาะต้องเลี้ยงไปอีกเบิ่งวิวัฒนาการมัน นะครับตัวใดผ่านก็เลี้ยง ตัวใดบ่ผ่านก็ปล่อย นะพี่น้องตัวใดบ่ผ่านก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติให้เขาไปขยายพันธุ์ต่อไป ไปสืบพันธุ์ต่อไปนะครับพี่น้องเห็นในนั้นบ่ครับนะ ไอ้กระดองหมึกกันครับแทะกินดีๆเด้พี่น้อง นะครับอยู่มุมทั้งนั้น เจ้านี่แทะกระดองหมึกกินดีๆครับผมบ่ได้ให้ดินพี่น้องผมให้กระดองหมึกไว้ นะครับเนาะ เขากิน อุ้มทุมครับนกตัวนี้อุ้มทุมสีออกเทาๆดอกครับบ่แดงปานใดเนาะครับเนาะสีออกเทาๆนวลๆจักหน่อยนะครับ นี่ครับทรงก็ตามนี้แหละพี่น้อง สวยครับนกตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งคักๆก่อนว่า สุดท้ายแล้ว สิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้ผมก็ให้แค่ ว่ามันผ่านไว้ก่อน นะครับส่วนเลี้ยงสิ เล่นบ่เล่นเล่นดีบ่เล่นดีก็ต้องเบิ่ง ไปอีกสักระยะหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้เล่นบ่นกตัวนี้ นะครับ ประมาณนี้แหละครับนกเจ้าไอ้ คารมผมเนาะครับเนาะเจ้าคารมผมที่ผมต่อได้เนาะครับเนาะตัวนี้ เอาครับ คลิปนี้เช้านี้นะครับเนาะ ตามที่ท่านได้เห็นคลิปนี่แหละผมเอา เสียงลงให้เบิ่ง ว่าสิเป็นจั่งใด ครับ ล้างไว้ทำความสะอาดไว้ล่ะพี่น้อง ล้างไว้ทำความสะอาดไว้ครับ แล้วก็ เอาไปปล่อยหน้าโรงงานครับพี่น้อง เดี๋ยวมีตัวใหม่จังค่อยมาช่ำใหม่เนาะครับ ไปครับพี่น้อง ไปหน้าโรงงานนำกันครับผม ครับผม ถึงหน้าโรงงานแล้วครับที่นี่ นะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับเนาะ ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติครับพี่น้อง ค่อย หามานั่นใหม่นะครับเนาะ บ่มีปัญหาครับ ปล่อยไปให้เขา สืบพันธุ์ ให้เขาแพร่ขยายพันธุ์นะครับเนาะ นะครับผมบ่มีกรงน้อยครับผมก็เลยใส่ กรงหนูมาครับพี่น้อง ผู้ถูกล่า บ่ได้เสียชีวิตเสมอไป หรือบ่ได้ถูกทำลายเสมอไปนะครับเนาะสำหรับผมพี่น้อง คืนสู่ธรรมชาติให้เขาไปขยายพันธุ์ให้เขาแพร่เผ่าพันธุ์เนาะครับ คือผมบ่อยากปล่อยหลังบ้านครับผมพี่น้อง สาเหตุที่ผมบ่อยากปล่อยหลังบ้านนี่เป็นหยังนะครับเนาะผมเว้าเสียงดังบ่ได้ครับผมเพราะว่า มีลุงข้างบ้าน นะครับ เราไปดักตาข่ายครับพี่น้อง คือดักตาข่ายนี่ ดักตาข่ายอยู่หลังบ้านแล้วก็โซนทุ่งนาเนาะครับเนาะดักไว้หลายแล้วก็ คือเราได้มาหลายผมเห็นเราได้มาหลายเนาะครับเนาะ จังนกตัวนี้ล่ะติดตาข่ายมาผมก็ ตัวใดผมเห็นผมก็ซอยไว้นะครับ ซอยไว้ ตัวใดผมบ่เห็นก็ เพิ่นก็ต้องเป็นอาหารเนาะครับเนาะก็บ่ว่ากัน นะครับแต่ว่าคันสำหรับผมผมย้านมัน หมดเนาะครับเนาะย้านมันหมด คือนกโซนบ้านผมนี่ ผมสิอธิบายให้ฟังเนาะพี่น้อง คือมันสิเป็นช่วงสายห้า กับเส้นไร่ขิงเนี่ยมันสิขนานกันเนาะพี่น้อง สายห้าไร่ขิง มันสิมีวัดอยู่วัดดอนหวาย วัดท่าพูด วัดไร่ขิง นะครับแล้วสิมีจุดขายนกเขาเนี่ยอยู่ประมาณ2จุด เนาะพี่น้องเนาะ ขายนกเขาเนี่ยประมาณ2จุดเนาะครับอยู่หน้าวัดท่าพูดแล้วก็ต้นทางวัดไร่ขิงเนาะครับ คือการเอามาขายนี่หรือการเอามาปล่อยนี่ก็คือ นกที่เขาเจ้าต่อได้มาจากถิ่นอื่นเนาะพี่น้อง ผู้ที่เพิ่นมาทำบุญ เนาะครับก็มาซื้อนกจากที่ร้านขายนกนี่แหละครับ เอามาปล่อยพอเอามาปล่อยแล้วที่นี่ช่วงระหว่างเส้นสายห้า กับเส้นไร่ขิงมันขนานกันอยู่แล้วระหว่างช่วงบ้านผมเนี่ยสิอยู่ระหว่างกลางเนาะครับข้างหลังก็สิเป็นทุ่งนา คือนกภาคกลางนี่ คือมันมีอาหารตลอดปีพี่น้อง คือหน้าเนี่ยเพิ่นเฮ็ดสลับสับเปลี่ยนกันเนาะครับเนาะ ตรงนึงหว่านใหม่อีกตรงนึงก็เหลืองแล้วจังซี้ อาหารมันก็เลยอุดมสมบูรณ์ครับผม พอแต่อาหารอุดมสมบูรณ์แล้วปุ๊บนกมันก็ต้องมากินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวกินหยังเนาะครับ คือนกมันก็เลยหลายครับผมนกภาคกลางนกมันก็เลยหลาย ได้ตัวดีแน่นะครับหลังบ้านผมได้ตัวดีแน่ตัวบ่ดีแน่เพราะว่านกมัน มาหลายครับผมมันมาหลากหลายถิ่นเนาะครับเนาะ คือเพิ่นต่อแล้ว เพิ่นเอามาจำหน่ายจากจำหน่ายแล้วผู้ที่เพิ่นมาทำบุญเพิ่นก็ซื้อแล้วก็ปล่อย นะครับซื้อแล้วก็ปล่อยแล้วทีนี้นกมันก็ต้องมันมีที่กินครับมันก็บ่หนี นะครับมีที่กินแล้วก็บ่หนีแล้วก็ แต่ว่านี่ถูกตะข่ายมานะครับพี่น้องถูกตะข่ายมาเดี๋ยวผมจะปล่อยครับ ผมเอามาปล่อยแถวหน้าโรงงานครับผมพี่น้องแถวหน้าโรงงานผมนี่ คือมีนกอยู่หลายคู่อยู่ครับพี่น้อง นกหลายคู่ก็คือ อยู่ต้นซอยนี่คู่หนึ่งนะครับอยู่หัวมุมหนึ่งคู่หนึ่ง แล้วก็อยู่นี่อีกคู่หนึ่ง นะครับอยู่มุมนั่นอีกคู่หนึ่งครับผมอยู่มุมนั่นอีกคู่หนึ่ง นี่ครับอยู่โซนนี้อีกน้ำนี่ ผมก็เลยตัดสินใจเอามานำครับผมเอามาปล่อยโรงงานเนาะ ไป ได้เป็นอิสระไป ไป นี่ครับ ไปแล้วพี่น้อง นะครับนั่น ครับยืน นะครับ นั่นครับห่าวห่าวนั่นน่ะนั่นนะห่าวห่าว นะครับเนาะเป็นอิสระไปแล้วครับพี่น้อง จังค่อยหาใหม่ครับมันบ่ผ่านก็แบบนี้แหละครับพี่น้องตัวใดที่มันบ่ผ่าน โดยที่ผมเฮ็ดนะครับเนาะโดยที่ผมช่ำ นะครับบ่ผ่านผมก็เลยเอามาปล่อยครับผมปล่อยให้มันปลอดภัยในอย่างน้อยเนาะครับเนาะ ค่อยเจอกันอีกครับพี่น้อง คลิปนี้ข้างคาได้อาจารย์ท่านใด ชมเราหรือรับชมเราก็ขอฝากติดตามนะครับ เขามารับชมใหม่ก็ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ เห็นคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้องเนาะ เอาครับ ได้ปล่อยไปแล้วนะครับคลิปนี้ซ้ำนี้นะครับผม Jassada Sangdee ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขออนุญาตไปทำงานก่อนพี่น้องขอเจอ